การเสียบยอดมะนาวนะครับเป็นการขยายพันธุ์มะนาวอีกวิธีหนึ่งนะครับเราก็จะได้มะนาวตรงตามสายพันธุ์ที่เราต้องการแล้วก็ให้ผลผลิตเร็วมีการเจริญเติบโตได้ดีครับวิธีทำนะครับเสียบยอดนะครับ ทาบกันให้สนิทต่อไปนะครับเราทำการพันเทปพันกิ่งนะครับพันให้รอบพันให้แน่นเลยนะครับนำถุงนะครับมาทำการคลุมยอดกิ่งพันธุ์นะครับทำการรัดด้วยเชือกฟางนะครับ หลังจากเสียบไปแล้วประมาณสองอาทิตย์ครับเขาก็จะทำการแตกตานะครับและนี่นะครับก็คือตัวอย่างนะครับที่เราทำการเสียบยอดไปแล้วนะครับอายุประมาณสองเดือนครับอันนี้คือยอดที่ติดแล้วนะครับสามารถรอเก็บผลผลิตได้เลยนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับการเสียบยอดมะนาวนะครับเป็นวิธีการที่ง่ายและเป็นการเพิ่มผลผลิตเทคนิคการเสียบยอดมะนาวด้วยเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการเสียบยอดมะนาวครับ การเสียบยอดมะนาวนะครับเป็นการขยายพันธุ์มะนาวอีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยการนำยอดกิ่งมะนาวพันธุ์ดีนะครับมาเสียบกับกิ่งของต้นตอนะครับต้นตอนี้ก็ได้จากการเพาะเมล็ดจากมะนาวชนิดไหนก็ได้นะครับ ข้อดีของการเสียบยอดมะนาวนะครับเราก็จะได้มะนาวได้ตรงตามสายพันธุ์ที่เราต้องการแล้วก็ให้ผลผลิตเร็วมีการเจริญเติบโตได้ดีครับและข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับการเสียบยอดมะนาวนะครับทำให้เราได้มะนาวได้หลายสายพันธุ์นะครับในต้นตอเดียวกันหรือเราจะสามารถนำยอดของไอ้พืชตระกูลเดียวกันอย่างเช่นมะกรูดแล้วก็ส้มนะครับเราก็สามารถนำมาทำการเสียบยอดได้นะครับ อุปกรณ์นะครับมีต้นตอต้นตอมะนาวนะครับที่เราจะนำมาทำการเสียบแล้วก็ยอดของมะนาวพันธุ์ดีนะครับมีคัตเตอร์กรรไกรตัดกิ่งถุงพลาสติกใสเชือกฟางแล้วก็เทปพันกิ่งครับ การเลือกต้นพันธุ์หรือว่าการเลือกต้นตอนะครับจะสามารถเสียบได้จากต้นตอที่เพาะเมล็ดแล้วก็ต้นตอที่มีการเจริญเติบโตแล้วหรือว่าต้นมะกรูดเราก็สามารถเสียบได้ครับขอให้ต้นตอของเรานะครับมีการเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับ วันนี้นะครับเราจะใช้ต้นตอจากต้นมะนาวบ้านนะครับซึ่งมีการหาอาหารได้ดีหาอาหารได้เก่งนะครับ วิธีการเลือกนะครับต้นที่เราจะทำการเสียบก็คือให้มีความลักษณะของต้นตอมีความเขียวในลักษณะนี้จะทำให้การเชื่อมประสานของเนื้อเยื่อได้ดีไม่ควรที่จะเลือกยอดที่อ่อนเกินไปหรือว่าต้นที่มีสีแก่เกินไปครับ วิธีการเลือกยอดพันธุ์นะครับสมมุติว่าต้นนี้เป็นยอดมะนาวพันธุ์ดีนะครับเราก็จะทำการตัดตรงบริเวณนี้นะครับเลือกยอดที่มีความสีเขียวหรือว่ามีปนน้ำตาลนิดๆจะช่วยให้การเชื่อมประสานกับต้นตอได้ดีครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราจะนำกิ่งมะนาวพันธุ์ดีคือกิ่งมะนาวแป้นพิจิตรโดยเราจะทำการตัดให้ยาวประมาณนี้ครับ ห้าถึงหก นิ้วใบเราก็จะทำการลิออกให้หมดเลยนะครับ วิธีทำนะครับหลังจากที่เราเลือกต้นตอได้แล้วเราก็ทำการเทียบกิ่งที่เราจะนำมาเสียบหลังจากที่เราเทียบให้ได้ตำแหน่งนะครับให้กิ่งพันธุ์ให้ได้ขนาดประมาณเท่ากันครับจากนั้นเราก็ทำการตัดนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาทำการเฉือนนะครับแต่งกิ่งก่อนครับ ทำการเฉือนกิ่งนะครับ ให้เป็นรูปลิ่มนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราทำการเสียบนะครับเสียบยอดนะครับ โดยให้ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ของ กิ่งมะนาวนะครับ ทาบกันให้สนิทนะครับ เมื่อเราเสียบกิ่งเข้ากับต้นตอแล้วนะครับต่อไปนะครับเราทำการพันเทปพันกิ่งนะครับ พันให้รอบนะครับพันให้แน่นเลยนะครับ ต่อไปนะครับเราก็ทำการนำถุงนะครับมาทำการคลุม ยอดกิ่งพันธุ์ครับ ขนาดของถุงก็ประมาณห้าคูณแปดนิ้วครับเพื่อรักษาความชุ่มชื้นไม่ให้ กิ่งพันธุ์ของเราเหี่ยวแห้งนะครับ ทำการรัดด้วยเชือกฟางนะครับ การดูแลรักษานะครับก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะครับเราก็แค่มาหมั่นมาสังเกตนะครับยอดกิ่งพันธุ์ของเราถ้ากิ่งพันธุ์ของเรายังมีความเขียวสดอยู่ก็แสดงว่ายอดมันกำลังทำการประสานนะครับหรือเราสังเกตถ้ายอดมันมีการเหี่ยวแห้งแสดงว่ามันไม่ติดนะครับ หลังจากเสียบไปแล้วประมาณสองอาทิตย์ครับเขาก็จะทำการแตกตานะครับตายอดออกมาสัปดาห์ที่สามเราก็จะมาทำการคลายถุงเพื่อให้อากาศที่อยู่ข้างนอกนะครับเข้าไปข้างในให้ยอดที่อยู่ข้างในปรับสภาพอากาศได้ก่อนนะครับประมาณสองวันเราก็ดึงถุงออกจากนั้นประมาณสองเดือนนะครับแผลก็จะเริ่มประสานกันได้ดีนะครับอ่ามันก็ยอดทำการแตกออกตามปกติครับ ประมาณหนึ่งปีครับก็สามารถได้เก็บเกี่ยวผลผลิตครับ ครับและนี่นะครับก็คือตัวอย่างนะครับที่เราทำการเสียบยอดไปแล้วนะครับอายุประมาณสองเดือนครับจะสังเกตว่าแผลของเขานะครับกำลังทำการเชื่อมแผลได้ดีแล้วนะครับแล้วก็เขาแตกยอดอะไรเรียบร้อยแล้วครับอันนี้คือยอดที่ติดแล้วนะครับสามารถรอเก็บผลผลิตได้เลยนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับที่เราทำการเสียบยอดนะครับเป็นระยะเวลาสองอาทิตย์เขาก็เริ่มแทงยอดออกมานะครับจากตุ่มตาแบบนี้นะครับหลังจากที่เขาแทงยอดออกมานะครับให้เขาได้ประมาณยอดเขาโตกว่านี้สักนิดนึงนะครับเราค่อยเปิดถุงนะครับโดยเราจะไม่ทำการดึงถุงออกให้มันปรับสภาพก่อนประมาณ สองถึงสาม วันเราค่อยดึงถุงออกนะครับเพื่อให้อากาศภายนอกเข้าไปข้างในเพื่อจะให้ยอดที่อยู่ข้างในเขาปรับสภาพกับอากาศที่อยู่ข้างนอกก่อนนะครับประมาณสองวันนะครับจากนั้นเราค่อยจะดึงถุงออกนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับ การเสียบยอดมะนาวนะครับเป็นวิธีการที่ง่าย แล้วก็เราสามารถเลือกมะนาวได้หลายสายพันธุ์ สามารถทำเป็นมะนาวแฟนซีได้ได้มะนาวสายพันธุ์ต่างๆ ภายในต้นเดียว พืชตระกูลนี้นะครับก็สามารถเสียบกันได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพวกมะกรูดหรือว่าส้มเขียวหวาน เราก็สามารถนำมาเสียบภายในต้นตอเดียวได้ และเป็นการเพิ่มผลผลิตแล้วก็ให้ผลผลิตได้อย่างรวดเร็วกว่าการเพาะเมล็ด เทคนิคการเสียบยอดมะนาวด้วยเทคนิคนี้ทดลองแล้วได้ผลดีครับ